3 เคล็ดลับทาเซรั่มลดฝ้าอย่างไรให้ฝ้าจางเห็นผลดีที่สุด วันนี้นะคะจะมาให้เคล็ดลับกันว่าถ้าเรามีเซรั่มดีๆ ทาอย่างไรให้ฝ้าจางเห็นผล วันนี้ต้องติดตามเลยนะคะ ห้ามพลาดเลย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดหัวใจให้กันหรือว่าถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ มาเลยค่ะ กับการดูแลฝ้าสิ่งที่จำเป็นมากๆก็คือการดูแลให้ฝ้าจาง หลายคนก็ไปหาซื้อใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมลดฝ้าเซรั่มลดฝ้า เกดอยากจะแนะนำเลยว่าเราต้องโฟกัสที่สารสกัดลดเม็ดสีเมลานิน อย่าไปโฟกัสที่การขาวไวใสเร็วผลัดเซลล์ผิวเร็วๆเร่งลอกฝ้าแบบนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะผิวจะบางน่าจะไวต่อแสงด้วยทำให้เกิดฝ้าถาวรได้ และเคล็ดลับการใช้ต้องมีนะคะทำให้มันเห็นผลดีที่สุด แล้วก็ทำให้ฝ้าจางอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อแรกนะคะ ถ้าคุณใช้เซรั่มอยู่ต้องบอกว่ามีกฎ 3 นาทีทอง ก็คือว่าหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยหน้าแฉะๆเปียกๆเนี่ยค่ะ หน้าสะอาดแล้วให้รีบทาเซรั่มทันที ไมโอเอนะคะ ถ้าเราปล่อยหน้าแห้ง แล้วไปทำอย่างอื่นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยลงเซรั่ม แบบนี้จะทำให้เซรั่มเนี่ยซึมเข้าผิวได้ไม่ดีค่ะ การที่จะซึมเข้าผิวได้ดีก็คือตอนที่เราทำความสะอาดผิวเสร็จใหม่ๆ รูขุมขนจะเปิดรับเซรั่มแล้วก็สารสกัดได้ดีที่สุดตอนนั้น ค่ะ วิธีเคล็ดลับของเกดก็คือจะวางไว้ในห้องน้ำเลย เพราะว่ากันลืม บางทีเนี่ยเราก็ทำอะไรโอเอไปเดี๋ยวจะทาไม่ทัน 3 นาทีทอง พอเราล้างหน้าเสร็จเช็ดหมาดๆด้วยผ้าขนหนูนุ่มๆนะคะ ไม่ขัดแรงหรือว่าไม่เช็ดหน้าแรงๆ แล้วรีบทาเซรั่มเลย วิธีการนี้จะทำให้เซรั่มรับเข้าผิวได้เต็มที่เลย ข้อที่2นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าในตอนเช้าทายังไงสำหรับเซรั่มในตอนเช้าให้ทาบางๆเท่านั้น ก็คือทาทั่วใบหน้าเป็นการบำรุง ให้โฟกัสที่การทาครีมกันแดด ตอนเช้าเนี่ยเราจะต้องเจอแสงแดดแสง UV แล้วก็ประทะกับเรื่องของแดดพวกนี้ทำให้กระตุ้นฝ้าได้ สิ่งที่จำเป็นนะคะ มากกว่าการบำรุงก็คือการทาครีมกันแดด เกดก็จะแนะนำเลยลูกค้า ลงเลยเซรั่มรอบเดียวรอบเดียวแล้วก็ทั่วใบหน้า แล้วค่อยทาตามด้วยครีมกันแดด หาครีมกันแดดที่ไม่มันไม่เหนอะหนะผิว แล้วก็ทาซ้ำระหว่างวันได้สำคัญนะคะ ไม่ว่าทากันแดดยี่ห้อไหน ถ้าคุณไม่ได้ทาซ้ำบางทีมันหลุดล่อนออกหมดแล้ว ไม่มีตัวคุ้มครองผิว คุณก็เลยต้องทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ต้องเลือกเลย SPF 50 PA บวกบวก จะได้กันได้ทั้ง UVA UVB แล้วก็แสงสีฟ้า แสงสีฟ้าคืออุปกรณ์พวกมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ พวกนี้ก็ส่งผลเหมือนกันทำให้ฝ้าขึ้น และวิธีการทาครีมกันแดด ทาให้ถึง 2 ข้อนิ้วชี้แบบนี้เต็มๆนะคะ เยอะๆ วิธีการของเกดคือจะแบ่งทาทีละครึ่ง ทีละ 1 ข้อนิ้ว และทาทับตามอีก 1 ข้อนิ้วเพื่อให้มันเนี่ยครอบคลุม พื้นผิวบนใบหน้าเรามีรอยหยักมีรูขุมขนต่างๆมันจะได้ทับ2ชั้นนะคะกันแดดได้มีประสิทธิภาพวิธีที่3ค่ะเคล็ดลับก็คือช่วงก่อนนอนอันนี้สำคัญมากเซรั่มถ้ามีลดฝ้านะคะคุณจะต้องทา2รอบรอบแรกทาบางๆทั่วใบหน้ารอบ2ให้เราทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระเพราะอะไรเพราะถ้าคุณทารอบเดียวไปเลยแล้วก็นอนเลยทำให้ประสิทธิภาพสารสกัดเนี่ยมันดูแลฝ้าไม่ทั่วถึง หน้าเนี่ยมันจะขาวใช่ไหมคะส่วนอื่นๆแต่ฝ้าเนี่ยมันดำอยู่เม็ดสีเมลานินเนี่ยมันอยู่ข้างในถ้าคุณไม่ได้ซ้ำกับมันมันจะขาวไม่ทันในผิวส่วนอื่นๆที่คุณทาเข้าไปดูแลเข้าไปค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะคะก็ฝากกันไว้ด้วยว่าสำหรับคนที่กำลังดูแลฝ้าอยู่ถูกทางเห็นผลถูกวิธีแล้วก็ปลอดภัยก็จะทำให้ผิวหน้าคุณแข็งแรงขึ้นฝ้าจางได้ไวมีประสิทธิภาพค่ะวันนี้นะคะถ้าเกิดใครกำลังมองหาการดูแลฝ้าที่ปลอดภัยเห็นผลไม่กัดลอกเกดแนะนำชุดดูแลฝ้า3ชิ้น3ขั้นตอนจาก KETHY เริ่มจากตัวแรกค่ะเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนสารสกัดเราให้เต็มๆนะแบบคุณภาพเลยช่วยลดเม็ดสีเมลานินฝ้ากระจุดด่างดำมันจะจางเห็นผลสีผิวสม่ำเสมอเติมน้ำให้ผิวให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นใช้แล้วผิวกระชับขึ้นด้วยแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ให้แข็งแรงขึ้นแนะนำใช้ร่วมกับการทากันแดด BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกแล้วก็ล้างหน้าที่ดีต้องไม่แห้งตึงนะคะชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษทักเข้ามาได้เลยค่ะ